โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้ผมก็จะเอาปืน เอ เอฟ นะครับมาเกียนมัมมี่คลาสสิกกันนะครับผมก็จัดสักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับปืนตัวนี้นะครับเป็นปืนที่เกรียนที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ากระสุนมันไม่จำกัดนะครับผม แต่ว่าตอนนี้คนเริ่มเป็นกันแล้วเว้ย นะครับผมยิ่งคนเป็นเยอะเท่าไหร่นะครับเราจะยิ่งแบบว่าสนุกนะครับเราจะได้เกรียนเยอะๆไงนะครับ โอเคครับผมผมขอไปเล่นบนหอละกัน นะครับ มีใครอยู่บนหอหรือเปล่า มามงมัมมี่มีตัวเนียนไหมเนี่ยอะไรวะนั่นอ๋อคนนะครับโอ้ยโอ้ย โอ้ยตกใจเลย มัวแต่มองข้างบนอยู่นะครับ มาดิ ชอบเล่นดีเผลอหรอ เออเข้ามาเนี่ยครับ ไม่เผลอแล้วจะเอาผมลงบ้าล่านะครับก็เข้ามาเลยนะครับผม สาดไปได้เลยนะครับกระสุนเราไม่ต้องกลัวหมดนะครับ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบตาย มานี่เลยเล่นแรงนักใช่ไหมกด F มาตบเราเนี่ยเฮ้ย โอเคนะครับ เฮ้ยทำอะไรครับ เอาดิเอาดิก็มาดิ เข้าได้เปล่าจะเข้ามาถึงตัวผมเปล่านะครับ โหแต่ว่าปืนนี้ก็สั่นอยู่นะครับผมว่าอาจจะเวียนหัวก่อนจบเกมนะครับ <laughs> ปืนแม่งสั่นจัดเลยนะครับเหมือนเจ้าเข้าอ่ะเฮ้ย โอเค ตอนนี้พอยิงได้แล้วครับ มันไม่ค่อยสั่นแล้วตอนนี้นะครับ ปืนอาจจะดูนิ่งๆนะแต่คือปืนมันยิงอยู่นะครับผมภาพมันบั๊กเนาะ มา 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 แล้วตอนนี้คนเริ่มเป็นกันเยอะแล้วนี่ว่าแล้วทำไมสามตัวอยู่บนหอหมดเลยเนี่ยเฮ้ยไปตบตัวอื่นมันก็ได้ โหล ไปตัวอื่นไปตัวอื่น นี่มันจะสิ้นสุดทางกันนะวะ โอเคนะครับใครอยู่ก็อยู่นะครับผมโดดแล้ว นะครับ ไปแล้วครับ โอ้คือมันมีเป็นทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย ห้าตัวนะครับใช่ปะเออห้าตัว อยู่กับผมสามตัวเอ้ยอุ้ย อะไรวะเนี่ย ไอตัวนี้มันรู้ดีครับมันดักมันดักมันดักว่ะมันดักโอ้ยเอาหาแตก โอ้โหลื่นเฉยเลยนะครับ อืมพื้นมันลื่นอะนะ โอเคครับแม่งแตกเลยว่ะเดี๋ยวเรามาตบพวกที่เหลือกันนะครับ ลุงที่ผมเล่นตรงนี้ดีกว่าน่าจะรอดอยู่นะครับ มัมมี่ห้องนี้เขาดักโหดอยู่นะนะครับ เฮ้ยไอตัวนี้มันก็กวนตีนจังวะ มาดิ อุ้ยเอ้าชิบหายแล้วเสีย F ครับทุกคน เราไม่มี F แล้วเราจะขึ้นไปยังไงเนี่ย โอเค โอเคใส่ครับ โอ้โหหมดแล้วนะครับผมมัมมี่โหดมากนะครับห้องนี้ผมบอกเลยนะครับ คนนี่แบบหมดเกลี้ยงเลยนะ จริงๆมัมมี่คลาสสิกนี่มนุษย์มันจะได้เปรียบนิดนึงนะครับผมแต่ว่าตามตามสภาพอะครับทุกคน เออมัมมี่มันโหดจริงนะครับ โอเคครับแต่ว่าตานี้ผมจะไม่พลาดแล้วนะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมา ตรวจโควิดก่อนนะครับใครเป็นก็อยู่ข้างล่างนะครับ ผมว่ามันต้องมีคนเป็นแน่เลยว่ะไม่มีคนง้างแฟดล้อนะกูว่าแล้ว ยิงมาเลยครับสาดมั่วกันละเออนะครับสาดเสียหมดครับบอกเลย มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ โอเคครับผม อยู่ข้างบนผมว่าน่าจะปลอดภัยนะครับ เพราะคนมันอยู่กันเยอะมากเลยผมว่าน่าจะรอดยันท้ายเกมนะเอาตรงๆเลย นะครับ ถ้าไม่รอดนี่ให้เอาตีนมาถีบหน้าได้เลยนะครับทุย นะแต่ว่ามั่นใจผมว่าผมมั่นใจว่าตาเนี้ยยังไงก็รอดนะครับ อืม คือเมื่อกี้มัมมี่แบบมั่งลุมผมไงนะครับ ถ้าไม่ลุมมาผมรอดแล้วเมื่อกี้แต่ว่าเอ๊ะแต่ว่าเพื่อนมึงยิงอะไรกันอะ ปืนนี้ไอ้ระเบิดนี้น่ารำคาญมากเลยนะครับเขาเรียกว่าระเบิดอะไรนะ มันคือระเบิดแบบปลอมเสียงปืนอะนะครับ ขึ้นข้างบนโอเคครับ เล่นข้างบนเลยครับติ่มๆไว้นะครับ เอาใครแตก โอเค มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน ข้างหลังมา เร็วโดนทำไมเดี๋ยวยิงต้านไว้ให้โอเค เอาเฮ้ยเพื่อนจะโดนแล้วครับทุกคนครับ โอ้โห เยอะมากเลยเนี่ยมัมมี่สองตัวนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราฆ่าไปเลยก็ได้นะครับมา ตอนนี้มีทั้งหมดสามตัวนะมัมมี่นะครับตอนนี้ก็สองตัวแล้วอีกตัวหนึ่งไปยืนไหนวะเนี่ย เฮ้ยครบแล้วครบแล้วครบแล้วครับ มาดิ มาดิ โอ้แล้วก็สุนปืนเราไปไหนวะเนี่ย <laughs> โอเคครับ สาดไปเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะมีตัวใกล้ตายแล้วแหละนะครับ อ๋อได้หนึ่งคิวครับผม อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างครับ ในโรงปะ เมื่อกี้เห็นแวบๆไม่ใช่เว้ย ล่าเลยเพื่อนรออะไรอะล่าดิ นี่ครับจังหวะนี้มันต้องล่าอย่างเดียวครับ โอ้ตอนนี้คนเริ่มไล่ล่าเลยครับผม อยู่ที่ว่ามันแอบไหนอะตรงนั้นนะครับ โอเคตรงนี้ไม่มีนะ นี่หรือเปล่าเฮ้ยเจอละ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เอาวันเอาวันเอาวัน ล่าท้าผีครับจังหวะนี้ครับไปครับ ตายโหง ตายโหง ตายไหมอะต้องตายแล้วแหละนะครับโอเคครับตายครับ เหลืออีกตัวเดียวครับผม ในโรงเหลือพันเก้าเก้าอะไรเนี่ย ไปดิมันอยู่ในโรงเหรอ โรงไหนวะ พูดอย่างกับมีอยู่โรงเดียวนี่ไง นะครับโอเคตายครับเรียบร้อยครับ <laughs> โอเคครับผม ก็รอดมันนะผมบอกเลยถ้าเราเล่น safe ๆเนี่ยเรารอดแน่นอนนะครับ มา ข้างบนนะครับเกิดตรงนี้ด้วยสบายเลยครับ เราสามารถแบบว่าดักคนได้นะครับ แบบใครเป็นมัมมี่ก็แบบไม่ให้ขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ โอเคตอนนี้เราไม่ได้เป็นนะ รีบขึ้นมาก่อนเลยเอ้ยมันมีตัวเป็นว่ะใช่เหรอวะเมื่อกี้ในแมปมันหายไปนี่ไงผมว่าแล้วต้องมีคนเป็น มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา สวย เอาเลยครับ เริ่มเป็นหนักแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้มันมีโหดว่ะเป็นหกคนแล้วอะ โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย เป็นกันเกลื่อนแล้วครับตอนนี้ครับ อ้าวแล้วมีคนออกไปแล้วคนหนึ่ง นะอืมโดดก่อน ไอ้เพื่อน ข้างหน้าเข้าแล้วเพื่อน สองตัวครับตรงนี้ครับ จับอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งเออสวย โดนหลบเอานะครับ ตาหนึ่งก็ต้องโฟกัสตรงนี้ตาหนึ่งก็ต้องโฟกัสทางเข้านะครับ เอ้ยโอเคโดนหลบ มาดีมาดี โอเค อืมเกือบตาย โอเคครับ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่โดดเป็นจิงโจ้เลยนี่มันจิงโจ้หรือนี่มันมัมมี่หรือจิงโจ้เลยเฮ้ย มาเด มาเด อืม โอเคครับ อ่ะโอเคโฟกัสตรงนี้เลยครับ อะไรทำอะไรเพื่อน เออ มาดิ เรายิงตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนน่าจะเอาอยู่ปะตรงเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อุ้ยโอเคสวยครับ <laughs> จะได้คิวไหมเนี่ย อืม เฮ้ยเอาชิบหายมาแล้ว อุ้ยเกือบตาย เมื่อกี้มันเกือบฟันเราโดนแล้วนะครับ อุ้ยชิบหายแล้วไง ล่วงล่วงล่วงไปล่วงไป ล่วงไป เออสวยครับ เอ้ยเกือบเกือบเกือบ <laughs> มัมมี่แม่งพยายามสูงมากนะครับความพยายามมันสูงจริงนะครับ โดดขึ้นเสานี่มาทุกคน โอเค ห้าสิบวิ โอ้มันขึ้นมาอีกแล้ว ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาทำไรเพื่อน ทำไรอะเพื่อน โอ้ย ไปนู่นไปนู่นไอตัวไหนเนี่ยมันวิ่งเร็วๆวะเราต้องเคลียร์มันก่อนเลยนะครับ อืม โอ้โห สองทางมาดิ เอาตัวนี้ก่อนเอาฟอลโล่ก่อนมา สามสิบวิสามสิบวิจะรอดไหม เอ้ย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 ชิบหายแล้วครับ เอ้ยมาดิ สายมาปะสายไม่มา โอ้แตกครับผมเรียบร้อยครับไม่รอดว่ะ แล้วแม่งเพื่อนเราทิ้งอ่ะแล้วเพื่อนไม่ทิ้งอ่ะน่าจะรอดอยู่นะครับแต่ว่าเพื่อนน่าจะกระสุนหมดนะครับเออ แล้วนี่มันไปแอบไหนก็ไม่รู้มันเนี่ยนะครับ แต่คือผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือทำไมมัมมี่ไม่โดดตามเพื่อนเราไปวะแล้วมันตบเราทำไมวะเนี่ยเออ คือไอตัวที่มันโดดลงไปมันก็เออมันก็ไม่มีกระสุนนะทำไมไม่โดดตามมันไปวะ เขาแค้นอะไรเราหรือเปล่าวะเนี่ย ตอนนี้เป็นมัมมี่ด้วยว่ะ โอเคครับมีฟงมีแฟดยัดไปให้หมดครับผม อืมฟันให้หมดติดฟงติดแฟดเนี่ยนะครับ ไม่รู้ครับว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแต่ฟันมั่วไปก่อนนะครับเมื่อกี้เพื่อโดนนะครับ โอเค โอ้โหบนหอสี่ตัวครบเลยครับ ผมคิดว่าถ้าตบได้ตัวหนึ่งเนี่ยวงน่าจะแตกนะครับบนหอนะ แล้วโดนอะไรยิงวะเนี่ย ไปเลยครับล่าเลยเพื่อน ล่าเลยล่าเลยล่าเลย ล่าเลยหนึ่งตัวหนึ่งตัวยังไงยังไงจังหวะนี้ ไอ้ตัวหนึ่งคอยตัวหนึ่งเพื่อนมันไปนู่นเร็ว ชึบเดี๋ยวตัวนี้ผมไล่เองนะครับน่าจะได้อยู่นะ ผมว่าไหวไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า มาดิ เออล่วงเลยครับ อุ้ยมันมีธนู มาดิ มาดิ มาดิก็มาดิ ยิงไหวหรือเปล่าล่ะ เรียบร้อยครับแตกครับผม ตัวนี้ที่มันตบเราตาที่แล้วนี่ว่าเออโดนตบไปดี สองตัวอยู่บนหอครับ ไปครับเดี๋ยวแทงให้ครับเลือดเยอะครับ เลือดผมเยอะครับ เฮ้ยมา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 ช่วยกันช่วยกัน เลือดเยอะแต่ว่าแทงคนเดียวก็ไม่ไหวนะครับโอเค F เรา cooldown แล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยติดขัดอะไรวะเนี่ยไอวิ่งนั่นแหละสวย บีบพื้นที่เขาครับ แตก เรียบร้อยครับผม หมดตี้ฮะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายฮะ โทษที่เจ็บคอนะครับ